สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ที่น่ารักนะคะ ทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะขอบคุณ FC พี่น้อง FC ใหม่ที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วก็ FC เก่าที่ยังเป็นแฟนคลับกันเหนียวแน่นนะคะ วันนี้พี่ใจก็จะมาสรุปของ4ลาวกันนะคะเมื่อของเมื่อวานเนาะลาวสตาร์ลาว VIP สามัคคี VIP แล้วก็สตาร์ VIP ค่ะเพื่อนๆจ๋าก่อนไปรับชมพี่ใจก็มีคำเตือนก่อนเนาะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเพื่อนๆจ๋าโอเค พี่ใจก็จะมาสรุปของเมื่อวานให้ดูเนาะพี่ใจก็ให้เด่นรวมที่ 3 5 7 8 วิ่งรูดได้ทุกรอบนะคะเพื่อนๆไปดูผลของลาวสตาร์กันนะคะ รอบแรกลาวสตาร์พี่ใจให้เด่นที่ 2 กับ 7 นะคะเพื่อนๆ2 กับ 7ผลที่ออกคือ 719 นะคะ มาในเด่นรวมหลักร้อยนะคะ สายวิ่งเนาะแล้วก็ 19 นะคะ 19 พี่ใจไม่มีนะคะ แล้วก็ 92 มาใน 2 นะคะ มาในเด่น 2 ตัวกลับเนาะแต่ว่าตัวเจาะพี่ใจตัวเนี้ยจริงๆมันคือ 6 กับ 9 พี่ใจไม่ได้เขียนให้เนาะก็ถือว่าพลาดไปก็เลยได้แต่แค่ตัวเด่นนะคะเพื่อนๆถ้าใครวิ่งรูดเนาะวิ่งรูดก็จะได้ 9229 นะคะเพื่อนๆจ๋าไปรอบ VIP กันเลยค่ะเพื่อนจ๋ารอบ VIP พี่ใจให้เด่นที่2 กับ 3 นะคะเพื่อนๆ2 กับ 3 3 กับ 8 ตัวเดียวกัน แล้วก็มาดูผลที่ออกนะคะ 802 08 8 มานะคะเพื่อนๆ8มาในเด่นรวมเห็นไหมเด่นรวมพี่ใจบอกว่าสามารถรูดหรือวิ่งได้ทุกรอบนะคะ ตามที่แล้วก็มาเทียบกับที่พี่ใจให้เนาะตัวเด่นนะคะเพื่อนๆก็0มานะคะเพื่อนๆ02 ตัวที่พี่ใจติ๊กให้ด้วยตัวกลับนะคะ แล้วก็08เนาะ08มันก็จะมาที่80ถ้าเกิดใครจับ8ไปก็ตัวนี้จะได้0880นะคะเพื่อนจ๋านะตัวนี้นะพี่ใจเขียนไว้อยู่ว่าก็เปลี่ยนจาก3เป็น8ได้ถ้าใครชอบ8เนาะนะคะเพื่อนๆก็เข้าในเด่น2แล้วก็08เนาะ8ก็มาในเด่นรวมด้วยนะคะเพื่อนๆต่อไปลาว VIP นะคะลาว VIP พี่จะให้เด่นที่8กับ4นะคะผลที่ออกก็คือ043 00นะคะเพื่อนๆมาในเด่น4นะคะเพื่อนๆ4 3นะคะเด่นรวมก็มี3เนาะแต่ว่าตัวที่พี่ใจเจาะให้ไม่มีนะคะไม่มีมีแต่48เนาะคือ8กับ3ตัวเดียวกันเนี่ยแต่ว่าก็ไม่เป็นไรพี่ใจไม่ได้เขียนให้แต่เข้าในเด่นนะคะเพื่อนๆ4 3เนาะแล้วก็ในเด่นรวมมีนะคะเพื่อนจ๋าต่อไปลาวสตาร์วีนะคะลาวสตาร์ VIP พี่ใจก็ให้เด่นอยู่ที่1กับ8 8กับ3ตัวเดียวกัน แล้วก็ผลที่ออกคือ2 4 1 0 6 1มาอีกแล้วเพื่อนๆจ๋า1มาแต่ว่าตัวเจาะพี่จะไม่มีจะเป็นตัวรูดเนาะจะมาตัวเด่นตัวรูดนะคะเพื่อน ก็ มีไหมเด่นรวมอันนี้เด่นรวมรอบนี้ไม่มีนะคะเพื่อนเด่นรวมรอบนี้ไม่เข้าแต่ว่ามีตัวเด่นที่พี่จะให้เด่น1เข้าตัวเด่น1เนาะ1441ถ้าเกิดใครรูดอันนี้ พี่ใจจับมา ลองเอาอีกสูตรหนึ่งที่เป็นล็อกตารางไม่เข้าแต่อีกล็อกหนึ่งอีกสูตรหนึ่งเข้าพี่จะต้องกลับมาใช้สูตรเดิมนะคะเพื่อนๆโอเค เดี๋ยวเราไปต่อของวันที่3กันเลยเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะเพื่อนๆจ๋า วันที่3นะคะ4ลาวเหมือนเดิมค่ะลาวสตาร์ลาว VIP สามัคคี VIP แล้วก็สตาร์ VIP นะพี่ใจก็ให้เด่นรวมอยู่ที่019วิ่งรูดได้ทุกรอบนะคะเพื่อนๆได้ทุกรอบนะคะเพื่อนๆพิจารณาดูเนาะ แต่ว่าพี่ใจก็ให้เด่นนะคะลาวสตาร์ให้เด่นที่2กับ1เนาะ วิ่งรูดนะคะแล้วก็ตัวเจาะพี่ใจวางให้นะคะ เพื่อนๆไม่ชอบที่พี่ใจวางให้ก็สามารถที่จะเอาไปจับเองได้นะคะ ส่วนลาว VIP พี่ใจให้เด่นที่0กับ7นะคะ ก็ตามนี้นะคะ ลาวสามัคคี VIP ก็คือ1กับ6 6กับ9ตัวเดียวกันนะคะพี่ใจก็วางให้ถ้าใครชอบ9ก็วาง9ไปนะเปลี่ยนแค่ตัว6กับ9ตีลังกากลับลงมานะคะ ส่วนลาวสตาร์ VIP พี่ใจให้เด่นที่1กับ3 3กับ8ตัวเดียวกัน พี่ใจก็จะวางให้นะคะเพื่อน ก็ ตัวเด่นเพื่อนๆก็เทียบดูในตัวเด่นเด่นรวมนะคะเอาไปจับคู่แต่พี่ใจก็มีจับให้เนาะมีจับให้นะคะแต่บางตัวพี่ใจก็ไม่ได้กลับให้นะพี่น้องเด้อพี่ใจก็ไม่ได้จับให้ เพื่อนก็ไปจับเอาเอง นะคะแล้วแต่ ชอบไม่ชอบนะคะ ถ้าชื่นชอบก็สามารถที่จะแคปไว้ไปดูนะคะพิจารณาดูนะคะเพื่อนสำหรับคลิปนี้ก่อนออกไปพี่ใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ใจทำคลิปดีๆต่อไปนะคะเพื่อนๆค่ะสวัสดีค่ะ